ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมา พามาเบิ่ง งัวอยู่ คอกข้างๆบ้านครับ เป็นคอกงัวของ นายกเนาะครับเนาะเป็นของนายกน้องรักชาวสวน นายกตำบลทับเย นะครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เฮานี่แหละครับ มาเบิ่ง กิจการเพิ่นนำว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ครับมีรถเกี่ยวรถไถ รถดำหลายแนวนะครับ แล้วเพิ่นก็ เลี้ยงงัวนำ นี่มันงัวในคอกเพิ่นก็งัวน้อยออกมากินหญ้าอยู่ข้างนอก ตัวนี้เป็นวากิวเลยครับนี่ลูกวากิวลูกชายวากิว4 เดือนกว่า นี่ครับแม่เป็นบรามันกลมครับนี่ เดี๋ยวสิไปถ่ายแม่ของเพิ่นให้เบิ่งพุ่นๆ นี่ครับวากิววากิวกับบรามันบวกกันครับนี่เป็นงัวเถิก นี่แหละคือวากิวครับผู้ใดบ่เคยเห็นวากิวนี่ บ่แม่นไอ้บีบมาสเตอร์นะครับนี่เป็นวากิว นะครับเพิ่น ตัวนี้เป็นบรามันกลมตัวนี้เป็นบรามันกลมนะครับ เป็นงัว เป็นลูกงัว ตัวนี้แม่มัน แม่เป็นงัวไทย ตัวน้อยๆเนี่ยประมาณ200กว่าโลบ่ถึง300โลครับหนัก อายุหลายแล้วแม่เฒ่า นะครับ นี่แหละ <coughs> มาเบิ่งตัวนี้ก็ลูก บรามัน ตัวนี้พ่อเป็นงัวนอกนะครับบรามันนอกเพิ่น ตัวใดจำบ่ได้แล้ว พ่อมันเป็นตัวใดแต่ว่าจำชื่อบ่ได้ บรามันนอกนะครับ เป็น นี่แหละครับที่ว่าเป็นแม่ของวากิวเนี่ยครับ นี่เขาเป็นผสมวากิวนี่คือแม่ตัวนี้ครับ แม่ก็โตบ่ใหญ่ปานใดครับประมาณ เกือบ200กว่าโล เนี่ยสิเข้า300เนี่ย นี่แหละเป็นลูกของบรามันกลมครับ แล้วผสมวากิวออก เข้าไปก็ออกมาเป็นแบบนั้นนะครับเนาะ คือแม่โครงสร้างบ่ใหญ่แห้งครับผสมวากิวมันก็โตบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่า ก็ลองสมหาไปเบิ่งนะครับ พามาเบิ่ง โอ้ขึ้นสูง ตัวนี้ลูกผสม ฮินดู บราซิลบรามันแน่นะครับ มีแม่หนึ่งครับแม่ใหญ่ เพิ่นเอางัวเปลี่ยนมา โอ้ ย้านคนนะ นี่เป็นลูกผสมบราซิล บรามันนะครับ แล้วก็มีไทยนะแม่ลูกนะครับ ลูกก็สีแดง แม่ก็สีแดง เครื่องเนาะ แดงเครื่อง งัวโครงสร้างใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ เพิ่นเลี้ยงแบบขังคอกครับ คอกนี่เพิ่นเลี้ยงขังคอก เพิ่นงานเพิ่นหลายเนาะครับ เพิ่นเป็นนายก เพิ่นก็จักสิเฮ็ดอิหยังแหน่ เพิ่นก็ยอมรับว่าเพิ่นแบ่งเวลาได้อยู่ มีเฮ็ดนาปังนำ เฮ็ดงานอันนี้นำ แล้วก็ยังมาเลี้ยงงัวได้อีก ผมก็ยอมรับว่าเพิ่นแบ่งเวลาเป็น ยามแลงเพิ่นก็ให้ลูกให้เต้าเพิ่นเอาหญ้าหยังให้เนาะครับ ก็เป็นการฝึกลูกฝึกหลานเพิ่นนำเนาะครับ ซึ่งแม่เพิ่นล่ะ แม่ใหญ่เพิ่นก็มาเอาหญ้าเอาหยังให้งัว เพิ่นว่าก็เป็นการออกกำลังกาย ให้ผู้เฒ่าออกกำลังกาย ได้มีกิจกรรมเฮ็ดเนาะครับ บ่อยู่ซื่อๆ พุ้นนะ ก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่ว่าเจ้าของยากงานอันนั้นอันนี้แล้วก็บ่อัน เบิ่งว่าเฮือนนี่เพิ่นเฮ็ดได้เนาะครับ ก็ยอมเพิ่นอยู่ ผมก็คือเฮ็ดบ่ได้ปานนี้ดอกนะครับ เบิ่งแม่นี่โครงสร้างใหญ่แฮงครับ น้ำหนักประมาณ 500 โลได้ นมก็พอดี งัวแม่นี่ โครงสร้างใหญ่ สีแดง ลูกก็สีแดง หน้าดีครับ ลูกเพิ่นก็ได้นะครับ ครอบครัวใดที่ว่าเจ้าของยากๆ เฮ็ดนาแล้วบ่มีเวลาเลี้ยงงัวดอก ก็ลองเบิ่งตัวนี้ครับ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหลายแนวครับ เฮ็ดนาปังก็เฮ็ด เลี้ยงงัวก็เลี้ยง มีงานเป็นนายกก็เฮ็ด โอ้ เดี๋ยวไปหั้นไปนี่เนาะครับ เพิ่นแบ่งเวลาได้ ผมก็งึดคือกัน แต่ว่าก็ เพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่นพาเลี้ยงมาก่อนเนาะ งัวก็เลยบ่อยากถิ่ม เฮ็ดให้เป็นหนึ่งแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมให้ครอบครัวให้ลูกให้เต้าเพิ่นได้มีแนวมาเฮ็ดให้งะ ให้มันออกจากโทรศัพท์แหน่ มาเฮ็ดงานนำแหน่ว่าซั่น นี่ครับ งัววากิว นี่วากิว ก็ผมเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ช่องบ้านไอตะวันนะครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่ครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ